สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เราก็อยู่บ้านเพราะว่าช่วงนี้สลิมงานยุ่งมากนะคะ นางมีโปรเจกต์ใหม่นางก็จะทำงานหนักมากนะคะ บางวันแบบตีสี่ตีห้าก็ยังไม่เข้าไปนอนเลย เราก็เลยอยู่บ้านกันนะคะ วันนี้เกดก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเล่นกับโครายเสร็จนะคะ เกดก็จะไปทำเมนู2เมนูนะคะ จะไปทำต้มข่าไก่กับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ซึ่งกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยก็เป็นเมนูโปรดของบ้านเราอยู่แล้วแหละ เราก็จะทำค่อนข้างบ่อยเพราะว่าสลิมก็ชอบนะคะ แต่ว่าต้มข่าไก่เป็นเมนูที่สลิมยังไม่เคยกิน นางอะชอบกินต้มยำ แต่ว่าต้มข่าเนี่ยยังไม่เคยกิน เกดก็ยังไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าเกดอะรู้สึกอยากกินนะคะ เกดก็เลยจะลองทำดูนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเล่นกับโคลายแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำให้โคลายอะไรเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปทำอาหารกันนะคะ อันนี้คือเพื่อนโคลายนะคะ ฮัลโหลโคลาย เราขอเป็นเพื่อนนายหน่อยได้ไหม นี่ไง อ้าวกอดเราหน่อยนะ <laughs> ลูกชอบไหม ต้องมีเพื่อนน่ารักไหม อ้าวกินเพื่อนไปละ <laughs>
Streams are slowing down to get their sleep. They've had enough bringing life to others. But I still don't know what else to seek but your smile in the morning hours.
สวัสดีค่ะ ใครขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวใครมาใหม่นะคะ เดี๋ยวพาใครไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ <laughs>
You still love in the cold summer. Will you still love? You still love in the cold summer.
<laughs> บินได้ไหมคะ อ๋อ บินไม่ได้ อะไรคะ มันอยากไปไปไม่ได้เหรอคะ ฮะ เออ มาได้ไหม อ๋อไม่ได้ มาเร็ว มาหาแม่เร็ว กระดึบกระดึบมาเร็ว เออ มันมาไม่ได้ครับ <laughs> มาสิ เขาอยากคลานนะคะ เขาอยากไปข้างหน้าแต่เขาไปไม่ได้ เขาก็จะงอแงนะคะ ก็มันไปไม่ได้อะลูก ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเนี่ย เออ ปึ๊บเดี๋ยวลูกก็ทำได้ แต่ลูกก็ทำได้นะคะ โอ้ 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 มันไม่พอใจเหรอคะ มันไปไม่ได้เหรอคะ ร้องไห้ไม่มีน้ำตานะคะ แกล้งร้องไห้นะคะ แกล้งร้องไห้นะคะ น้ำตาอยู่ไหนคะคุณคะ ยกเวทหน่อย ว้าว 8 กิโล ว้าวกล้ามแขนแม่ขึ้นเลยทีเดียว กระมองกล้องหน่อยครับ ลูกซนไหมคะ ซนมากเลยเหรอคะ อ๋อเหรอ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเข้าครัวทำอาหารแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลงมือทำ2เมนูด้วยกันนะคะ วันนี้เกดก็จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะกับต้มข่าไก่ที่เกดพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะมาทำน้ำซอสกุ้งอบวุ้นเส้นก่อนนะคะ น้ำซอสนะคะ เกดก็ใส่ซีอิ๊วขาว พอส่วนผสมเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเกดก็พักไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะมาทำความสะอาดกุ้งนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกุ้งที่เหลือจากเรากินกุ้งเผาเมื่อวันก่อนนะคะ ก็อยู่ตุรกีก็จะได้กินแต่กุ้งแช่แข็งนะคะ ทุกคน คือคิดถึงกุ้งสดๆที่เมืองไทยมากนะคะ เมื่อล้างกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เกดก็จะเอากุ้งมาแช่ในน้ำซอสนะคะ เพื่อให้กุ้งเนี่ยมันมีรสชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ เกดก็แช่ไปด้วยกันเลยค่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะ สับไก่นะคะทุกคน ต้มข่าไก่นะคะ เกดก็ใช้ไก่ส่วนสะโพกนะคะ มาก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องแบบเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปต้มนะไก่มันก็จะหดนะคะ ไก่ก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนกระดูกเกดก็ไม่ทิ้งนะคะ เกดชอบแทะกระดูก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฉีกเห็ดกันค่ะ เกดก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำต้มข่ากันค่ะ ใส่หางกะทินะคะ แล้วก็หอมแดง ข่านะคะ ใบมะกรูดนะคะ แช่แข็งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนยกเว้นหอมแดงนะคะ หอมแขกที่ไม่ได้แช่แข็ง แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ พอกะทิมันร้อนนะคะ เกือบจะเดือดแล้วเกดก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ทุกคน เตานี้เกดก็ต้มข่าไก่อยู่นะคะ ทุกคนกำลังตุ๋นให้ไก่สุกอยู่นะคะ ระหว่างนี้เกดก็จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็มีขิงสดนะคะ แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทยดำแล้วก็กระเทียมนะคะ นี่นะคะพริกไทยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ ที่แช่ไว้เนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ให้เส้นสุกนะคะ ซึ่งเกดไม่มีฝาปิดที่มันพอดีกับกระทะนี้ เกดก็จะใช้กระทะอีกใบนะคะ ในการปิดนะคะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะ ไก่ที่เกดตุ๋นไว้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ซึ่งน้ำตาลปี๊บเกดเหลือน้อยแล้วเกดก็จะประหยัดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงแทนนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็พริกเผานะคะ เกดใส่เยอะไปไหมทุกคน <laughs> อันนี้มันจะออกไปทางต้มยำแล้วนะคะเนี่ย เกดชิมรสชาติได้แล้วเกดก็จะใส่เห็ดนะคะ ตอนนี้ต้มข่าก็สุกแล้วนะคะทุกคน เกดก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วเกดก็จะใส่พริกเป็นพริกซอยแทนนะคะ แทนการตำเนาะ แทนการบุบนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมนิดหน่อยนะคะ ซึ่งผักชีก็ได้แต่ว่าเซลิมไม่กินผักชีนะคะ เกดก็เลยจะใส่ต้นหอมแทนเนาะ เรียบร้อยนะคะ ต้มข่าไก่ อร่อยนะคะทุกคน เกดทำครั้งแรกทุกคนเชื่อไหมว่าเกดไม่เคยทำต้มข่ามาก่อนนะคะ ซึ่งแม้จะใส่พริกเผาเยอะไปหน่อยนะคะ หน้าตาก็เลยแบบคล้ายกับต้มยำนะคะ แต่ว่าเหมือนต้มยำน้ำข้นเลยนะคะ <laughs> แต่มันคือต้มข่าไก่นะคะ ย้ายกุ้งอบวุ้นเส้นมาแทนนะคะ ซึ่งก็วุ้นเส้นก็สุกแล้วนะคะ น้ำเกือบจะแห้งละ เกดก็ใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอจนกุ้งสุกนะคะ ทาดาเนี่ยนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกเกดก็จะใส่ขึ้นช่ายนะคะ ปิดฝาต่อสักประมาณ 5 นาทีนะคะ
Anne.
ตาเอ๋
Biz acıktık.
หิวเหรอคะ ฮะ หิวทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรอคะ ฮะ เออ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นอารมณ์ดีจังเลยค่ะ ขอจุ๊บจุ๊บหน่อย โอ้ย
Yemek hazır değil mi? สวัสดีครับสบายดีไหมครับทำอะไรครับขอบคุณครับ
<laughs> อะไรงง ยิ้มมุมปาก งงเหรอลูก งงเหรอคะ งงเหรอคะ ไปรอไปเดี๋ยวกับข้าวก็เสร็จแล้วค่ะ
บายบายครับ
บ๊ายบาย กับข้าวเกดก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเกดก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพื่อที่จะกินกับกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็มีรากผักชีนะคะ แล้วก็พริกสดเกดใช้พริกเขียวกับพริกแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ปั่นไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลา แล้วเกดก็จะปั่นอีกรอบนะคะ ให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ชิมดูว่าเราอร่อยหรือยังนะคะ อ๋อ เผ็ด กับข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เย้ <laughs> ก็คือวันนี้เกดทำต้มข่าไก่นะคะ แต่ว่าได้ต้มยำไก่น้ำข้นมาแทนนะคะ แต่ว่ารสชาติมันก็คือต้มข่าอยู่ แต่หน้าตาอาจจะไม่ใช่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แต่เกดชอบต้มข่ามากเลยอะ อร่อยมาก Can you try it? How's it?
What's that? Tom yum?
No, ต้มข่าไก่
Mm.
Like tom yum, but we add coconut milk.
Mm. Good. I like.
Which one? This one or tom yum?
I think this one is good.
Really? It's not bad.
Look like tom yum.
Yes.
Mm.
อร่อย
Good.
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เออ
Ee, Buyurun. How is it?
Teşekkürler. Güzel. น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก เกดจะบอกว่าคนตุรกีชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากนะคะทุกคน เกดแบบเปิดโลกเขามากเลย เพื่อนจะริมมีคนนึงชอบมากถึงขั้นแบบให้เกดทำแล้วก็ให้เขาห่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าคนตุรกีเวลาเขากินซีฟู้ดหรือกินปลาเขาก็จะโรยแค่เกลือแล้วก็บีบมะนาวราดนะคะ เกดก็เปิดโลกด้วยการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เขากินโอ้ยถูกใจกันใหญ่ เราก็กินข้าวกันตรงนี้นะคะ ก็ไล่ จ้าเอ๋ นอนรอสบายใจเฉียบเลยล่ะคะ ล่ะคะ กับของเล่นนะคะ บรรดาเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวนี้ยกตูดเก่งมากนะคะโคราย <laughs> คือเขาอยากคลานแล้วแต่ว่าเขายังคลานไม่ได้นะคะ ดูท่าดูท่า <laughs> สบายใจมาก <laughs> ไปแล้วนะ แม่กินข้าวกันนะ
Sen daha yemek yiyemiyor musun?
<laughs>
Karides yiyecek mi karides?
กินไหม
Karides. Shrimp.
กุ้ง
กุ้ง
มันเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ หัวกุ้งจะไม่ค่อยมีมัน เรียกว่าไม่มีเลยนะคะ
Do you know this one Turkish name?
Which one? Karides.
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 Not kardeş. <laughs>
<laughs> I confuse about Karides and Karides.
Kardeş.
Karides. Karides.
Hmm. Kardeş.
Karides. Tamam aşkım, you can eat.
Kardeş.
ต้มข่าถ้วยที่2นะคะทุกคน
Are you full?
Yes.
อิ่มแล้วนะครับ
<sighs>
You say like that. อิ่มแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เกดก็มาชวนทุกคนทำอาหารนะคะ 2 เมนูเลยนะคะทำกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ต้มข่าไก่นะคะ ซึ่งต้มข่าไก่ก็เป็นเมนูที่เกดไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ทุกคนเอาจริงๆนะแล้วก็ไม่ค่อยกินซึ่งส่วนใหญ่ถ้ากินก็จะแบบกินต้มยำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแบบกินเป็นอาหารที่เกดกินน้อยมาก แต่ว่าอยู่ๆก็แบบนึกอยากกินนะคะ ก็เลยลองทำดูนะคะ ซึ่งรสชาติมันก็ใช้ได้อยู่แม้หน้าตามันจะออกไปทำต้มยำน้ำข้นก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> แต่ว่าคือรสชาติก็คือต้มข่านะคะ เพราะว่าเกดใส่พริกเผาเยอะไป จริงๆมันอาจจะไม่ใส่หรือเปล่า เกดรู้สึกว่าต้มข่ามันไม่ต้องมีมันๆลอยหน้าใช่ไหมคะ มันก็คือเป็นแค่กะทิข้นๆเฉยๆกะทิแบบน้ำกับหางกะทิอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆมันไม่ควรน่าจะต้องใส่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้เกดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามแฟนเพจ follow Instagram เกดโอสแมนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ วันนี้เกดลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย